สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมาแนะนำนะคะโซลาร์เซลล์รุ่นสปอตไลท์กันนะคะโซลาร์เซลล์รุ่นสปอตไลท์นะคะหน้าตาของเจ้าไฟนะคะสปอตไลท์ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะคะประมาณนี้จะบรรจุนะคะมาอยู่ในกล่องนะคะซึ่งจะแยกกล่องกันระหว่างกล่องของตัวโซลาร์เซลล์แล้วก็กล่องของหลอดไฟนะคะซึ่งหลอดไฟตัวนี้นำเข้านะคะจากประเทศญี่ปุ่นนะคะเม็ดไฟตรงนี้นะคะวัสดุเนี่ยที่ใช้นะคะเป็นวัสดุนะคะอลลอยซึ่งไม่ขึ้นสนิมนะคะทนทานมากๆนะคะซึ่งตัวเองเนี่ยก็ใช้อยู่ที่บ้านนะคะซึ่งที่บ้านก็จะอยู่ใกล้ทะเลเลยนะคะก็จะไม่ขึ้นสนิมนะคะแล้วก็จะมีฐานนะคะตรงนี้เป็นฐานเหล็กนะคะอลูมิเนียมนะคะที่ใช้ในการยึดกับตัวเชิงชายบ้านหรือบริเวณขอบไม้ขอบปูนนะคะเพื่อที่จะส่องตัวสปอตไลท์ตรงนี้ไปยังบริเวณที่เป็นลานบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นลานหน้าบ้านหรือว่าลานหลังบ้านข้างบ้านนะคะหรือจะเป็น โรงรถนะคะต่างๆนะคะตัวนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับการที่เราจะใช้งานนะคะในการส่องสว่างบริเวณสนามหรือว่าที่โล่งกว้างนะคะให้มีแสงสว่างที่ เห็นได้นะคะโดยที่ สามารถที่จะส่องสว่างเป็นสนามฟุตบอลนะคะสนาม โรงต้นไม้นะคะคอกไก่นะคะแล้วก็บริเวณหน้าบ้านหลังบ้านข้างบ้านที่มันมืดๆนะคะเราสามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะสารพัดประโยชน์มากๆนะคะซึ่งตัวนี้ก็จะแถมสกรูนะคะมาให้นะคะในการยึดนะคะถ้าไม่พอเนี่ยเราสามารถที่จะซื้อตะปูนะคะที่เจาะเหล็กเจาะปูนอะไรต่างๆนะคะเพิ่มเติมได้นะคะส่วนสายนะคะเคเบิลนะคะของเจ้าตัวนี้เนี่ยยาวประมาณสองเมตรครึ่งนะคะสองเมตรครึ่งนั่นเองนะคะซึ่งนะคะ เป็นบริเวณที่เราสามารถที่จะต่อเชื่อมนะคะกับเจ้าแผงโซลาร์เซลล์นะคะซึ่งรุ่นนี้เนี่ยจะมีความพิเศษอยู่ตรงเจ้าแผงโซลาร์เซลล์นี่แหละค่ะนะคะแผงโซลาร์เซลล์ของรุ่นนี้นะคะจะเป็นแผงที่ใหญ่ที่สุดทุกรุ่นเลยที่เรามีนะคะใหญ่ครึ่งหนึ่งกับตัวแม่ค้าเลยก็ว่าได้นะคะวิธีการเลือกซื้อโซลาร์เซลล์เนี่ยนะคะถ้าเราอยากที่จะนะคะให้ ไฟของเรานะคะสว่างโล่งนะคะเราต้องดูพิจารณาที่ตัวแผงนะคะถ้าแผงใหญ่เนี่ยจะรับพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยได้นานจะทำให้นะคะบริเวณบ้านของเราเนี่ยสว่างไสวมากๆนะคะมากๆซึ่งนะคะตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้ถึง ห้าหมื่น ชั่วโมงหรือว่าประมาณสิบปีเลยนะคะซึ่งตัวนี้จะเก็บไฟได้สูงสุดนะคะถึงสามสิบวัตต์ด้วยกันนะคะแล้วก็มีแรงดันที่ต่ำก็คืออยู่ที่ห้าโวลต์นะคะไม่เป็นอันตรายนะคะ โซลาร์เซลล์เนี่ยไม่ใช้ไฟฟ้านะคะใช้เฉพาะ ตัวแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะคะที่ต่อเชื่อมกันนะคะซึ่งจะรับประกันนะคะหนึ่งปีทุกชิ้นนะคะจากร้านเรานะคะ นอกจากนั้นนะคะยังมีวิธีการนะคะในการติดตั้งนะคะให้ด้วยนะคะว่าเอ้ยรับของสินค้าไปแล้วนะคะจะติดตั้งยังไงนะคะเรามีคู่มือของการติดตั้งให้นะคะบอกวิธีการนะคะแล้วก็จะมีใบรับประกันสินค้านะคะให้ด้วยนะคะ หนึ่งปีนะคะติดต่อเรามาได้นะคะหากเกิดไม่สว่างภายในหนึ่งปีนะคะก็สามารถที่จะรับตัวใหม่ไปได้นะคะซึ่งตัวนี้เนี่ย บอกเลยว่าคุ้มมากนะคะในการที่จะส่องสว่างนะคะบริเวณ บ้านนะคะบริเวณโรงแรมนะคะบริเวณคอกไก่บริเวณร้านต้นไม้หรือร้านขายของนะคะต่างๆนะคะไม่ต้องกังวลเรื่องค่าไฟเลยนะคะเพราะว่าค่าไฟศูนย์บาทนะคะสว่างตั้งแต่ค่ำยันเช้านะคะเพราะว่ามีระบบอัจฉริยะนะคะในการที่จะคำนวณไฟนะคะสี่ชั่วโมงแรกเนี่ยจะให้ไฟที่มีแสงสว่างสูงสุดนะคะหลังจากนั้นจะมีระบบอัจฉริยะคำนวณนะคะแสงสว่างให้เพื่อที่จะให้โซลาร์เซลล์เนี่ยสว่างได้ทั้งคืนนะคะสว่างได้ทั้งคืนค่ะถ้าใครสนใจรุ่นสปอตไลท์นะคะหรือจะสอบถามเพิ่มเติมนะคะก็ทักทายกันมาได้ค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะเดี๋ยวไปเจอกันคลิปต่อไปกับรุ่นอื่นๆค่ะ